ครับผมสแตม channel เหมือนเดิมครับ ก็ห่างหายไปนานกับการเล่นเกม Roblox ซึ่งไอเกมนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ ก็ไม่ต้องเดาใช่ไหมฮะ ก็คือ Death Rail นั่นแหละเอง ซึ่งไอเกมเนี้ยผมเคยเล่นไปอยู่สองสามครั้งแล้ว ก็หนุกดีนะ แต่ก็ถือว่ายากอยู่นะ เพราะว่าผมเคยเล่นกับผู้เล่นคนอื่นแล้วกับไอ้นี่นะ ผู้เล่นคนอื่นแล้วก็เล่นคนเดียว เฮ้ย แต่มีคนเข้าเต็มเลย สงสัยผมได้เล่นกับคนอื่นแน่เลยตอนนี้ โห คนเยอะจัด เริ่มอยู่สามสองสี่ แต่ก็ดีอะฮะ เพื่อนเยอะ อ้าว เฮ้ย ทุกคน เกมเด้งออกครับ เนี่ย มันเด้งออก สงสัยมันน่าจะ lag ครับ เกม error อันนี้ไง มันโหลด มันโหลดทุกคน ผมคิดว่า error ที่ไหนได้โหลด อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะ ที่เพื่อนนี่หมายถึงว่าเพื่อนที่แบบเข้ามาด้วยกันนะ ไม่ใช่เพื่อนที่แบบว่าผม add ไว้ <coughs> เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้นี่ก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวผม เอ้ย หิน ไปซื้อหินถ่านก่อน เฮ้ย ผมไม่ซื้อหินถ่านแล้ว ผมเอาไอ้นี่ดีกว่า เชื้อเพลิง ดีอยู่นะเนี่ยผมเคยลองใช้อยู่ ซึ่ง Death Rail อะผมอะไม่ใช่ ถ้าลองจากอะไรนะ ไอ้ปลูกผักอะไรอะที่เบียวกันอะนั่นแหละ แต่ผมยังไม่เคยเล่นไอ้ map ปลูกผักอะไรนะปยอม ไม่รู้มันคืออะไร ผมยังไม่เคยเล่น น่าจะเป็นเกมปลูกผักธรรมดาที่ได้ผักต้นยักษ์ ไม่รู้ผักอะไรอะเพื่อนหมูก็เล่นกันนะ ไม่รู้จะเบียวอะไรกันนักกันหนาแค่ไอเกมปลูกผัก เนี่ย โอ้ถ้าไปนี่ได้ไป ฮาวขึ้นรถใส่เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บเอ้ย มีสามคน เหมือนตอนนี้เขาลงไปหาเชื้อเพลิงกันอยู่
ลดจริงกว่าใครที่ Lazada 66 เซลล์ใหญ่สุดว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอพิมพ์ก่อน ผมก็ได้ลองถามไป ก็ยังไม่มีใครตอบอะเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมเดินไปเอาเพลิงดู เฮ้ยเขาตอบแล้ว โอเคทุกคน เหมือนเราเจอคนไทยด้วยฮะ คนหนึ่ง เอ้ย ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือกระดาษอันนี้อันเดียว แต่ว่ามีสามคนอ่ะ ยังดีกว่ามีคนเดียว ผมเคยเล่นคนเดียวแล้วแบบมันเล่นยากมากเลยนะ แล้วผมเหมือนเคยเจอยูนิคอร์นด้วย ซึ่งเขาบอกว่ายูนิคอร์นมันราคาแพงอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะ ซึ่งผมเคยวิ่งไปไล่จับ จะเอามันจับอยู่ แต่สุดท้ายมันหนีเฉยเลยทุกคน คือตอนนั้นนะผมยังเล่นได้แค่สองครั้งเอง พอ death เร็วมัน อ่ะ เอ้ย เขาลากไปแล้ว เหวี่ยงใส่ ปึ๊บ ขับเป็น เอ้า เอ๊ะ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว เอ้ย เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวตามเข้าไปนะทุกคน เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวเราขับรถดีกว่า ขับรถตามเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะตาม นี่ครับ อุ้ย เขาอยู่นู้นแล้ว เดี๋ยวผมต้องขับรถไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมา ผมขับ เฮ้ย เฮ้ย เออว่ะ เราลืมไปว่าน้ำมันหมดนี่ ถ้าน้ำมันไม่หมดแล้วเขาจะรีบทำไมล่ะ ไปทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเดินย่องย่องกระโดดไปนะฮะ ตามเขาไป ไปนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยครับ เขากระโดดอยู่ตรงนู้นน่ะ ไหนปะ เหมือนเขาจะไปหาเชื้อเพลิงอะไรสักอย่าง ดูทรงน่าจะเซียน เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นในแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ เคยเล่นแล้วแต่ไม่เล่นบ่อย โห ดูครับ เอ้ย เขาไปไหนละ เฮ้ย หรือว่าอยู่นั่นวะ เอ้ย เสียง อ้อย เพื่อนผมมาดูครับ ไม่มีอะไรหรอก โอ้ นี่ไง อะไรใช้ได้บ้างเนี่ย ขวดแก้ว เอ้ย เจอของดีแล้ว ไป เออเออ โอเค ตอนนี้นะ เราเดินกลับตามเขาอยู่ เนี่ยปะเขาเดินกลับตามผม ผมก็เดินตามไปนะ เพราะผมยังนี่ครับรถไฟอยู่ตรงนู้น โอ้แต่น่ากลัวมากครับ ผมถือพวกรอไว้เลยดีกว่า ถ้ามันมีตัวอะไรเข้ามาผมจัดการมันนะ มาดิ ใครเข้ามา เสร็จแน่ ซึ่งตอนนี้เราจะต้องนี่ครับ ผมเห็นแล้ว เฮ้ย แต่รถไฟจนจะดับละ เดี๋ยวผมกระโดดนี่ไง death เร็วครับผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราขับรถชนจะตายไหม เฮ้ย ว้ายว้ายเฮ้ย เอ้า เขาตายแล้วนี่ ไอ้ซอมบี้ ทุกคนตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เนี่ยเขาก็ตายแล้ว โอ้ทุกคนเกมจบแล้วนะ โอ้ทุกคนดูเอ้ย เดี๋ยวทุกคนผมกระโดดได้อะเอ้ย มันติดบั๊กอะทุกคน ผมกระโดดได้เฉยเลย คือผมกระโดดได้นะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวคือตอนนี้เดี๋ยวผมออกเกมก่อนนะขี้เกียจเล่นแล้ว ก็ไม่มีแล้วมาครับมาเล่นเกม Death Rail ให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เออเดี๋ยวผมไปดูใน TikTok ก่อน เมื่อกี้มีเพื่อนมาดูช่องผม ไปละ